ห้องเล็ก เตรียมตัว กลับเมืองไทยกันครับ อากาศดีที่เมลเบิร์นมากๆที่นี่อากาศดีมาก อากาศแบบดีเลยอะกำลังเข้า autumn ใบไม้เปลี่ยนสีใช่ไหมทุกคน อากาศเริ่มเย็นลงแล้ว แต่เราจะหนีไป เที่ยวเมืองร้อน ของเอาออกหมดแล้ว ของเอาไปเต็มกระเป๋าละ มีบิน อีกไม่ถึงชั่วโมงเราก็จะไปละแล้วเราจะไปกับการบินไทยวันนี้เราบินตรงไปเมืองไทยประมาณเก้าชั่วโมง ที่นู่นตอนเช้าๆ ทุกคนครับแล้วเราก็มาถึงห้องแล้วครับ เรามาถึงกรุงเทพตอนตอนเช้าเลยแหละ ตอนนี้มาถึงห้องแล้วครับ เดี๋ยวให้โชว์ห้องเดือนนี้ทั้งเดือนมีโซฟา มีโต๊ะ แล้วก็นี่วิวครับ วิวแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นปะ เราพาไปดูครัวกัน นี่ ห้องครัวแล้วก็ตู้เย็น ห้องอาบน้ำ ที่จริงเราอาบน้ำไปแล้ว แต่เรากระเป๋าเรายังไม่มา เราก็เลย ก็อาบได้ <laughs> แต่เดี๋ยวเราจะไปเซเว่นกัน เราจะลองไป ซื้อของนิดหน่อย เอาปะ เขามีรองเท้าให้นี่ แล้วเราจะใส่ได้ไหม ใส่ได้ใส่ไม่ได้ ตื่นแล้วครับทุกคน งีบไปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรากำลังจะไปจตุจักรกัน ตอนนี้กี่โมงแล้ว เดี๋ยวนะ ตอนนี้ ตอนนี้บ่ายสอง ต้องกลับมาก่อนหกโมง ขอบคุณครับ อืม ไปโตเกียวมาครับทุกคน อันนี้ สองทุ่มครึ่ง ออกกำลังกายเสร็จแล้วครับทุกคน อาบน้ำละ เดี๋ยวไปหากินกาแฟกัน มันมีตู้เต่าบินอยู่ข้างล่างคอนโดอ่ะ เดี๋ยวจะไปหาดูว่ามีกาแฟเย็นไหม หรือว่าจะเดินไปเซเว่น ไปครับ ไปตอนเช้าไปแล้ว แล้วก็ อ่าโปรไบโอติกด้วย พรีไบโอติก โปรไบโอติกคล้ายๆกันนั่นแหละ แต่กินนมเปรี้ยวเพิ่มไปก็ดีครับ จะช่วยกระเพาะ ฮะ ไม่เข้าเหรอ ไม่ชอบเหรอ smoke duck Smoke duck แต่มันก็แล้วแต่บางคนไม่ชอบควัน
ทองด้วยอ่ะ ไปที่โรยก่อน ทำไมมันไม่มันมันมันเปรี้ยววะ
อะไรซอเบต์มันต้องเปรี้ยวสิซอเบต์มันเป็นผลไม้ไง
มันมัน ออกหวานหวานไหม
ปักเปรี้ยวหวานไง mixed berry อืมแปลกๆรส
เป็นไงลูก อุ้ย
โดย
เยลลี่ก็จืดๆอ่า
น่าชิมแล้ว ได้ ต้องสั่งแล้วเหรอ
โอ้โกชีสให้มันจืด
แล้วฉันควรทำยังไงให้เธอ proud เธอ proud ในความเป็นฉันเธอคงจะ turn around turn around.
หายไปหนึ่งวัน กลับมาแล้วครับทุกคน ไปตัดผมมา ใช่โออิชิมา green tea น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ แกะพัสดุกันครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนตื่นเช้าวันนี้เราไปหากับข้าวกินกัน เราทำความสะอาดบ้านนิดหน่อยแล้ว เออเรากวาดบ้านก่อนก่อนไปข้างนอกดีกว่า เราจะกวาดบ้านกัน